เรื่องนี้ค่ะทางคุณหมอทวีวงศ์จุลกะมนตรีค่ะประธานคณะอนุกรรมการศึกษาเสนอแนะแนวทางป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนของทางวุฒิสภาเขาระบุระหว่างที่นำคณะลงพื้นที่เพื่อติดตามการเดินหน้าเรื่องความปลอดภัยทางถนนที่ยโสธรเขาบอกว่ายโสธรเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งใน 20 จังหวัดที่เดินหน้าความปลอดภัยทางถนนมีจุดเด่นด้านการลดอุบัติเหตุค่ะซึ่งก็เป็นไปการขับเคลื่อนการทำงานผ่านทางศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนหรือสปท.ของจังหวัดนอกจากนี้ก็มีการประชุมกันเป็นประจำทุกเดือนก็มีนัยยะว่าจะได้เข้าใจตรงกันในเรื่องของข้อมูลและการทำงานล่ะค่ะนอกจากนี้ก็มีการที่จะให้ความรู้ในการสืบวิเคราะห์สาเหตุของอุบัติเหตุพัฒนาศักยภาพคณะทำงานด้านการจัดการข้อมูลจัดทำแผนปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุตั้งแต่ระดับจังหวัดอำเภอแล้วก็ตำบลนอกจากนี้ก็มีการสำรวจแล้วก็วิเคราะห์จุดเสี่ยงพร้อมจัดระบบติดตามความก้าวหน้าของโครงการซึ่งจะเน้นไปที่การวัดผลการจัดการจุดเสี่ยงแล้วก็พฤติกรรมเสี่ยงพร้อมๆกับการส่งเสริมวินัยจราจรในเด็กแล้วก็เยาวชนนะคะนอกจากนี้ก็มีการตั้งด่านชุมชนตลอดปีเพื่อกวดขันเรื่องของการสวมหมวกกันน็อกในอำเภอเมืองตอนนี้เขาตั้งเป้าเอาไว้ให้มีการสวมหมวกกันน็อกที่ 100% ทีเดียว
ครับ
ลองไปฟังเสียงคุณหมอทวีวงศ์อธิบายถึงเรื่องนี้กันค่ะ
นะครับก็เป็นสิ่งที่ทางคณะอนุกรรมการได้พยายาม
เกมอ่านว่าอะไรวะ
พูดคุยกับทางจังหวัดซึ่งมีท่านรองผู้ว่าการจังหวัดยโสธรแล้วก็ทางท่านประภาสีซึ่งเป็นวุฒิสมาชิกของจังหวัดยโสธรรวมทั้งทางท่านนายอำเภอทางพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนอสมรพสตที่มารวมกันอยู่ในที่นี้ให้ช่วยกันเห็นความสำคัญของการสร้างความปลอดภัยในชุมชนแล้วก็รณรงค์ให้ได้ทุกวันแทนที่จะเป็นแค่วันจันทร์ก็ขอให้เป็น365วัน นะครับซึ่งเห็นว่าพี่น้องทุกท่านก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้เกิดความปลอดภัยในอนาคตนะครับ
สำหรับการลงพื้นที่ที่ยโสธรในทางคณะอนุกรรมาธิการเขาก็ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจุดเสี่ยงอันตรายค่ะทางคณะอนุกรรมการไปกันที่แยกบ้านตับเต่าตำบลน้ำคำใหญ่ที่อำเภอเมืองยโสธรนอกจากนี้ก็ไปที่จุดกลับรถหน้าห้างแมคโครแล้วก็ตลาดตาดทองที่ตำบลตาดทองอำเภอเมืองยโสธรด้วย แล้วก็ไปเยี่ยมด่านชุมชนที่ตำบลเขื่องคำค่ะอยู่ในอำเภอเมืองยโสธรเช่นกันนอกจากนี้ก็ไปดูงานพูดคุยกันที่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรและสำนักงานขนส่งจังหวัดยโสธรก็เรียกว่าไปดูกันที่ทุกๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจริงๆเพื่อที่จะได้ไปดูถึงสภาพถนนในพื้นที่รวบรวมข้อมูลแล้วก็ติดตามมาตรการเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องอุบัติเหตุทางถนนของชุมชนต่างๆในจังหวัดยโสธรต่อไปค่ะ